เอาครับพี่น้องสวัสดีครับผม พบกับผมอีกหนึ่งคลิปครับเหมือนวันที่ยี่สิบแปดครับผม โอ้บักเถาออกมาตามตัวไม้ครับ เป็นนกป่าปามครับผม ผมเคยได้ไปเลี้ยงแล้ว เลี้ยงแล้วมันเป็นตอครับผม เลย ไปยินตัวไม้ไว้ครับผม เป็นนกข้าล่มครับ มันจะอยู่แถวๆนี้แหละครับ ผมเลยเอาบักเถาออกมาลองใส่เบิ่งครับ ดูว่าเป็นยังไงครับ เห็นคู่ไปหลายยกละ หมานบ่นะ ติดบ่ครับพี่น้อง โอ้เรียบร้อยครับพี่น้อง ติดอีหลีครับบักเทาเก็บตัวไม้ให้แล้วครับ บนาพิษโตครับนะดินทับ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 เลยครับผม โอ้โหเอาแต้มที่สิบหกของเขาครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวผมเอาตัวตัวลงไม้เบิ้งครับ มาแล้วครับผม มาแล้วครับ โอ้ยพี่น้อง ตัวไม้แน่นอนครับ เขาไปเถียงกันโดดเติบครับ นี่ จอดครับผม เอาเก็บก่อนปีใหม่ครับปีนี้ แต้มที่สิบหกของเขาครับเขาบ่เฮ็ดให้ผิดหวังครับ เพิ่นเนียดหมานทำงานกันแล้วครับผม เห็น เอาหมานแล้วครับผม ห้องอกอกเลยครับพี่น้อง โอ้ตัวใหญ่ครับนกปลานี่ เก่งครับนกปลานี่ผมบอกเลย โอ้ตัวนี้ โอ้แตกมวลงามครับพี่น้อง นี่นะคน แตกมวลงามครับ งามเลยครับผมเอ้าถือว่างามครับผม ตัวใหญ่ครับ แข็งครับพี่น้อง แข็งก็งามอยู่ครับ มีแตกอยู่ครับผม โอ้เหยียบปลายควันเลยครับ อาจจะเป็นสองกุ๊กไข่ครับ ผมฟังไว้ครับตัวนี้โดนโดนลงสองกุ๊ก เออ มาแล้วครับผม นี่พระเอกของผมครับเขา แต้มที่สิบหก สิบหกหรือสิบเจ็ดนี่นะครับผม มีเสียนซอพร้อมครับ มาแล้วครับผมอ่ะ เดี๋ยวไปปลดนกน้ำกันครับผม